ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยายถาพาลุยสวนมื้อนี้กะสิพามาเบิ่งแหนคือเก่าล่ะเนาะเจ้าของแหน มันคือมางามโพดงามโพดเถอะสันดอกว่า วันอาทิตย์ว่างคุณยายก็เลยได้มาถ่ายคลิป ปาดงามคักงามแหน่ ยายก็อ่อนซ้อนคือกัน อืม อืม เกิดเป็นสั่นเป็นสั่นขึ้น เจียวงาม อืม มาเบิงหลังจากที่ฝนตก หลังจากที่ฝนตกแล้วแหนแห่งงามคัก โอ้ย มาทางนี้เบิ่ง ทางนี้ก็งาม ทางนี้สามบอ ทางผุนก็สามบอ เอา อันวิดีโอนี่ก็ พอดีลูกชายซื้ออันไม้กันสั่นมาให้กะงึกงึกงักงักอยู่นี่ เฮ็ดบ่ทันนี่เป็นดอกคุณยายก็ได้ เฮ็ดไปฝึกไปอย่าสะเพิ่มรำคาญเด้อค่ะท่านผู้ชม ซ้อมเบิ่งมันสิเฮ็ดได้บ่นี่ อืมก้มๆหงายๆเงยๆอยู่นี่ อันนี้ถ้าอันนี้ทายมันไปทางพุ่นบ่ได้ก็ย้อนแสงอย่างคักเลย อันนี้สามบ่อบ่อที่หนึ่ง อันนี้บ่อที่สอง อันบ่อที่สาม แหนงามหมดตุบ่อ อันนี้อันนี้ยาว อันนี้บ่อนี่ยาว ตอนแรกว่าบ่อยาวๆนี่มันสิบ่งาม ยายก็ทดลองเฮ็ดลองเบิ่งงามหมดว่าแต่เฮ็ดเป็นบ่อ ลูกค้ากะ โทรสอบถามมาหลายอยู่ค่ะเดี๋ยวนี้นี่มีคนสนใจแหนแดงอย่างหลายเลย อ่ายายวันอาทิตย์จังสิยายกะมาจดออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งเนาะค่ะเนาะเพราะว่าคุณยายยังยังแจกอยู่อ้าว เดือนกรกฎาเนาะค่ะนี่เนาะเอาเดือนกรกฎาคุณยายก็แจก หมดเดือน ให้ลูกค้า ให้ได้หลายๆซะก่อน ให้ลูกค้าได้ไปเฮ็ดไปทำได้ไปเลี้ยงปูเลี้ยงปลาได้ไปเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงสัตว์ เป็น ปุ๋ย จังค่อย ให้ได้หลายๆจังค่อยสิเศร้าแจก เพราะว่าอายุหลายแล้วก็สิเศร้าแจกก็เมื่อยเนาะ <laughs> ก็ว่าเป็นหยังช่วงนี้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่พอได้ส่งส่งให้ลูกค้าได้อยู่ผู้สนใจได้อยู่ พอถ้าแพ็คแล้วก็ไปส่งตลาดให้หมดแล้ว ขี่ รถไป อ่าอยากให้ อยากให้เอ่อ ท่านผู้สนใจเบิ่งเด้อค่ะเขา เขาที่ที่ฉันเอาแหนแดงใส่ถิ่ม ตักใส่ตักใส่แถวนี่มันสิเป็นงามงาม มันงามต่างหมู่อยู่ดิ นี่ เดี๋ยวที่แต่ว่าน้ำมันบก เดี๋ยวฉันสิสูบน้ำใส่เลยตักแหนแดงใส่อีก อ่าแต่มันหลายฉันก็ตักใส่ไกลๆนี่ บริเวณไกลๆ นะ อันนี้ผู้ใดสนใจหรือว่าจังไดอยากเลี้ยงอยาก เลี้ยงแหนแดงคือคุณยายนี่แหละ ก็สอบถามมาก็ กดติดตามแล้วก็สิได้เห็นยายลดลงคลิป ความสวยความงามของแหนแดง ถ้าผู้ใดบ่ท่านที่เข้าใจเอาแหนแดงไปแล้วก็ให้สอบถาม ให้สอบถามมาเด้อค่ะเด้อ คุณยายยินดีที่ ยินดีสิได้รับคำอธิบาย อ่านี่เบิ่งงามค่ะงามแหน่ อ่าแหนแดงเฮานี่ก็พันธุ์อะซอลล่า ไมโครฟิลล่านี่แหละกรมวิชาการเกษตรเพิ่น ทดลองมาแล้วเฮาบ่ต้องเว้าหยังยากเลย เฮาเลี้ยงอย่างเดียว เบิ่งติละหากเพิ่น อ่า เบิ่งเบิ่งเห็นบ่หาก อ่ายายสิอธิบายคำหากหากมันเป็นสีดำกับหากมันเป็นสีขาวมันเป็นจังได มันพันธุ์เดียวกันบ่พันธุ์เดียวกันนะ แต่ว่าอันที่หากดำตามที่ยายสังเกต รากมันดำนี่ รากมันดำตามที่ยายสังเกตเด้อ หนึ่ง ยายเฮ็ดน้ำตื้น น้ำมันตื้นๆนี่นี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่เห็นบ่ ฝ่ามือหนึ่งยายเอาฝ่ามือลงไปนี่มันท่วมคอพอดี อืมอันนี้คือข้อสังเกต ท่วมคอมือพอดีคอมือเฮาแท่งแท่งลงไปนี่พอหอดคอมือนี่มันสิเจริญเติบโตได้เร็ว เอาขี้ควายเอาดินใส่เอาขี้ควายใส่ เอาแหนใส่ ประมาณเนี่ย สิบถึงสิบห้าเซน ยายคิดว่านะยายวัดเบิ่งนิ้วมือแล้วยายวัดเบิ่งมือแล้ว สิบถึงสิบห้าเซนนี่แหละกำลังดี มันสิได้ลักษณะนี้เลยค่ะบ่อนี่ตื้นที่สุดนี่บ่อนี่ฉันเฮ็ดสุดท้าย มันสิเป็น มันสิเป็นแบบว่า แหนแหนเกิดดีเกิดซ้อนกันงาม เกิดซ้อนกันงาม เพราะว่าฉันเฮ็ด คิดว่าสิเฮ็ดบ่อตื้นนั่นละบ่อที่มันน้ำบ่ลึกสิบถึงสิบห้าเซน ก็โอเคเลยสิแนะนำเลยเลยการันตีได้ว่าบ่อประมาณนี้มัน มันแหนเกิดงามอีหลี อย่างนี้ยายก็คิดว่าเจ้าของประสบความความสำเร็จ เพราะว่ามันเกิดทุกบ่อ ขายบ่อผู้คนที่สั่งมานี่ รับบ่อั้นเลย ได้ทุกคน บ่ต้องรอ เดี๋ยวก่อนนั่นยายรอจน ยายสิใจสิขาด เพราะว่าลูกค้าสั่งเขามาหลายก็สิเอาแหนแดงใส่น้อให้ แต่ว่าถ้าผู้ใดสั่งนำยายแล้วนี่ได้ทุกคนค่ะ บ่ได้ยายก็ส่งให้ได้อีก เพราะว่ายายเฮ็ดแบบ กัลยาณมิตร เห็นอกเห็นใจกันเนาะค่ะเนาะแต่มีปัญหาก็บอกยายเลย ยายคนบ้านนอกคือกันนี่แหละ ยายคนบ้านนอกยายก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ได้หมด ใครอยากสนใจอยากสอบถามอีหยังยายบ่มีกัก อืมบ่มีกักบ่มี ปิดบัง ให้ได้หมดอยากถามหยังยายตอบให้ได้หมด เพราะว่าเฮาเฮ็ด นี่นี่สังเกตเบิ่งน้ำลึกอ่าน้ำลึกเบิ่ง น้ำลึกนี่ รากมันสิเป็น รากมันสิเป็นแดงแดง เอ๊ะมันบ่อยู่ผมรากมันสิเป็นสีแดงแดง แต่ถ้าน้ำตื้น มันกินน้ำได้มันกินขี้ควายมันกินน้ำ เลาะดินดินมันก็สิเลาะ เลาะกันกับขี้ควายมันสิ สูงขึ้นมาใกล้ๆหากมันก็สิดำนุ่มแต่ว่านุ่มคือกันเวลาเอาไปตาก ตากให้มันสะเด็ดน้ำมันสินุ่มนุ่มคือกัน อะซอลล่าไมโครฟิลล่าของกรมวิชาการเกษตรทดลองวิจัยมาแล้ว เลี้ยงอย่างเดียวเลยสวยงามมาก มื้อนี้ยายก็มาเว้าให้ฟังเรื่องน้ำตึกน้ำเลี้ยงน้ำลึก น้ำตื้นน้ำ นี่ละเกี่ยวกับ ลูกค้าสอบถามมาหลาย น้ำซ้ำไหนคุณยาย จังสิพอดี นี่ละได้คำตอบแล้ว อย่าเอาลึกหลายถ้าลึกหลายมัน มันเกิดสิเป็นจังซี่ละมัน มันกินอาหาร อ่า บ่ได้หลายมันก็เลย ดูดดูดน้ำมันลามหลายแม่นบ่มันก็เจือจางแต่ถ้าน้ำหน่อยคือบ่อทางนี้ เกิดเอาเกิดเอานี่หนาตึบหนาตึบขยายได้เร็วคักนี่ มันก็สิเจริญเติบโตได้ ดีกว่าขยายได้ดีกว่า นี่คือข้อคิดในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ อ่ะมื้อนี้ยายก็ซ้อม ถ่ายไม้กันสั่นได้ละสิเป็นจังไดสิเสียงดังส่ำใดกะ วิเคราะห์วิจัยเบิ่งเด้อ <laughs> เบิ่งว่ายายสิเฮ็ดได้บ่ เออถ่ายทุกมื้อมันก็บ่ค่อยผ่าน ลูกชายก็ว่าบ่ผ่านบ่ผ่าน <laughs> ก็เลยเฮ็ดอีกมื้อนี่ สิผ่านบ่ อ่าโอ้ยอ่อนซ้อนหลายเอาเอาเบิ่งอีกก่อน จบในทานี่แหละเนาะผู้ใดสนใจที่ว่าคลิปของคุณยาย มีประโยชน์ก็กดติดตามเนาะค่ะเนาะ ถ้ามาเยี่ยมฮอดสวนก็สิได้ฟรีหลายอย่างเด้ค่ะมาเยี่ยมเด้อสวนคุณยายถาผ้าลุยสวนนี่ เรียกว่าสวนเลาะลำพะพา โอเคค่ะวันนี้ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ